เฮ้ยได้นะยิงได้ฟรีอยู่เมอร์ฟรี
มีคนเข้าหลัง
ฟรี โอ้ยโอ้ยต้องถอยต้องถอยอ่ะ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 
ตาย
มึงใส่ sound ด้วยนะพี่ทุกครั้งที่กูยิงอะไรไปมึงใส่เสียง sound กันดั้มให้กูด้วยนะแบบยิงปิ้วปิ้ว
ไอ้เหี้ยไปหาให้กูเร็วกูขี้เกียจหา
โอ้โหไอ้เคียได้เลยเพื่อนเอา sound กันดั้มเอา sound กันดั้มนะโอเคป่ะโอเคนะนานแล้วนะนานแล้วนะ กันดั้ม <laughs> เดี๋ยวกูยิง
ไปหาให้กูด้วย
มึงกดอ่านแล้วเหรอ
กดแล้ว แล้วเพื่อนนั่นแหละไอ้เหี้ยมาแล้วตื้อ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 
เดี๋ยวดูนะกูเซตโอเมียอยู่อย่าบอกนะว่ามึงเล่นตัวไอ้เหี้ยนั่นอะแล้วมึงกำลังจะกลายเป็นเอาโตอะ
เฮ้ย อีเทโน
โนเซ ลาก่อนทีมกูแพ้แน่นอนไอ้เหี้ยที่แตะนารูโตะ
ชนะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงเจอตัวเองว่ะ
ใครวะ
มึงอะตัวฉันคนหนึ่ง
เหี้ยเป็นไรวะไอ้สัตว์มึงเป็น doppelganger วะเนี่ยไอ้เหี้ย
ทุกตาเลย โอ้ไอ้เหี้ยกูชิบหายแล้วไอ้สัตว์
ทำไม
เจอไอ้เหี้ยเนี่ยใครวะ
อ๋อตาชื่อหมิง โดนแล้วแหละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ตัวสแปมแบบสแปมโหดชิบหาย
แต่สุดท้ายนารูโตะก็ชนะนะเว้ย
ทำไมครับ
ก็มันเป็นพระเอกอะ
เออใช่ลองเปลี่ยนชื่อเป็นนินจาจอมคาถากาละไอ้เหี้ยกาละก็จะเก่ง
ไอ้เหี้ยแล้วนารูโตะก็จะกลายเป็นตัวโกงเนี่ย
ไอตัวซับเอ้ยไอเมดมาก่อน
เนี่ยเขาช่วยอ้าว
สู้ๆนะครับนี่เป็นการพิสูจน์นะครับว่ามึงจะคู่ควรกับตำแหน่งโฮคังเงะหรือเปล่ามึงจะได้ขึ้นไปหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เจ้าไม่คู่ควรเจ้าถือค้อนไม่ได้หรอก
หายพี่ เดี๋ยว โฮคังเงะพ่อมึงถือค้อนไอ้เหี้ยนั่นแอดการ์ดแล้วไอ้สัตว์
<laughs>
ชิบหายไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยนี่ข้ามเรื่องไอ้ห่าเอ้ย
มึง
การ์ตูนญี่ปุ่นไอ้เหี้ยชนไม่
ไม่คู่ควรเจ้าไม่คู่ควร
โชเนนจัมป์อยู่ดีไอ้เหี้ยแม่งไปนู่นเฉยเขาเรียกว่าอะไรนะ มาเวลคอมมิไอ้เหี้ยแล้วมึงมาเล่นล่างอ่ะพ่อมึงดูสิ มึงคิดอะไรมึงอยู่
ไอ้มาเวน
อ้าวได้กูกลางก็ได้เอาดิเอาดิ อ้าวไอ้เหี้ยนี่เล่นไงอ่ะ
การเดียนใครตัวเขียวอ่ะหรือกูลืมชื่อวะ
กาโมล่า
กาโมล่าตอนที่ไปดาวกับธานอสสองคนตอนนั้น ฉันไม่รู้หรอก
<laughs> ไม่รู้
ก็บอกไม่รู้
เขาบอกไม่รู้ไงไอ้ห่านี่เอาชิบหายเดี๋ยวเหี้ย
ด่ากูทำไม
<laughs> อันนี้หมายถึงกาโมล่าใช่ไหม
กาโมล่าหัวเขาโล้นเหรอวะ
<laughs> นี่บอกกู <laughs> เดี๋ยว มึงกาโมล่าใช่ไหม
กาโมล่าง่วงเหรอ
กาโมล่าใช่ไหมเนี่ย
กาโมล่าปกติเขาหลับบ่อยปะ
ก็บ่อยแล้วทุกครั้งเห็นคอตกหมดเลยเหี้ย นี่คือกาโมล่าใช่ไหมบอกกูที
แต่สุดท้ายเขาโดนตู่น็อตถีบตกนะเว้ย
ตู่น็อตพ่อบอกทานอสไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์นี่จังไรขึ้นเรื่อยๆ
เขาโดนธานอสโยนลงไปนะเว้ย
เฮ้ย
คนละจักรวาลแหละ multiverse
อันนี้เขา อ๋อ multiverse เหี้ยเงินกูน้อยกว่าได้ไงวะ ที่ตดซับกูก็ออกที่นะ
อ้าวไอ้สัตว์คนตีแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สูเป็นไผ
กูรู้แล้วทำไมกูเงินน้อยกว่ามันกูรู้ละ
ทำไมฮะ
<laughs> กูรอบนี้กูเล่นมุกเยอะไปหน่อยเหี้ยไม่ตั้งใจลาคีปไอ้สัส
เอาจริงว่าที่กูโดน damage เมื่อกี้พวกกูเล่นมุกไอ้เหี้ย
<laughs> กูไม่ได้โฟกัสไอ้เหี้ย เนี่ยกูบอกแล้วกูเล่นกับมึงกี่รอบแล้วที่แบบเอ้ยเอาจริงแล้วเอาจริงไอ้เหี้ยก็เหมือนเดิม
ใครก็ได้ไปฆ่าไอ้เหี้ยนี่ทีดิเดี๋ยวกูให้ล้านหนึ่งเลยมึง
อย่าพูดอย่าพูดไม่มี
โอ้เออ ล้านกีบไป
โอ้ยมึงจำอะไรนะที่กูคำนวณราคากะเพราอ่ะไอ้เหี้ยเป็นแสน
<laughs>
ไอ้ไม่ใช่แสนดิเป็นหมื่นโอ้โหไอ้เหี้ย
ให้ล้านกีบเท่าไหร่วะ
ไม่รู้ว่ามึงคูณเดี๋ยวกูไปหาให้เดี๋ยวกูคูณให้เดี๋ยวกูคูณให้ไอ้เหี้ยอุ้ย
เนี่ยกูเปิด Google ตอนนี้เลย
ตอนนั้นกูคูณอ่ะกูบอกเลยมึงออกก่อนมึงบอกก่อนว่ากี่บาทเท่ากับกี่บาทแล้วมึงคูณล้านเข้าไปอ่ะโอ้ยสัตว์
ล้าน กีบ ดูแบบ ล้านกีบเท่ากับ 3,400 เว้ย 3,495 บาท
เดี๋ยว ได้โปรด
ทาราโม please โอนยังไง โอ้ เลิกสแปมไอสัตว์
ฮาคุโซสุกูรักกูมากไอ้เหี้ย โคจินิคิเตะฮาคุโซสุจัง
เพื่อน
ช่วยกูที
มันต้องช่วยกูสิ
พ่อมึงข้างล่างสิ
บนยืนไม่ไหวแล้ว
อด
ไอ้เหี้ยเอ้ยโคโนฮะแพ้
ทน ไว้
ไอ้เหี้ยนี่มันอุจิวะไอ้สัส
เดี๋ยวไอสัตว์โคโนฮะชนะอุจิวะไม่ใช่เหรอวะ
แต่กูแพ้
เหี้ย เว้ยเอ้ยเขาล้างบางตระกูลไอ้เหี้ยนี่เสือกจะอ้าวไอ้สัตว์ตายเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย มึงรู้ไหมทำไมกูแพ้
ทำไม
กูไม่คู่ควร
อ๋อไม่รู้ควร
กูยกคอนไม่ขึ้น
โง่จริงๆ คนละเรื่องอีกแล้วนะ ไอ้เหี้ย
I am
สรุปมันคือโดหรือมันโคหรือเอ้ยมันโดหรือโควะ
มึงเหี้ยอะไรอ่ะ
โคโซเดโนโคโซเดโนเท
โค เอ้ยโด
อ๋อโคใช่โอเค เอาโดหรือโคโดใช่ไหม
โค
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
จะโคหรือจะโดวะ โคดิโค
<laughs> จะ เอาชื่อจริงของมันคืออะไรอยากรู้
ไอ้สัตว์โคโดเซโนเท
อ๋อ โคโดเซโนเทโอเคได้จำไว้
แต่ตอนนี้กูจะตายห่าเล่นเหี้ยวะไม่คล้องจองไง
เฮ้ยเฮ้ย รอโอกาสให้กูได้ยิงหน่อยไอสัตว์เดี๋ยวกูจะเป็น pilot คนหนึ่งในกันดั้มเนี่ยสักคนเดี๋ยวมึงสิมึงรู้
ไพลอตที่แปลว่านกแก้วป่ะฮะ
ยิง
ตอนนั้นมันแพรอท
นั่น parrot ไอ้เหี้ยเอ้ย parrot นี่มันใช่ส้มๆบอกว่าอร่อยมากเลย <laughs> ชอบกิน
นั่นแครอท
อ๋อโอเค
มีไหม
เดี๋ยวนึกก่อนไอสัตว์เอานึกรัดคลิปอยู่ไอ้เหี้ยอ้าว บวกสิไอ้สัตว์เอ้ย
มันกระบวนการหาไม่จำกัดไงตบปุ๊บบ๊ะบ๊ะบ๊ะ
เข้ามา โอ้ยเฮียต้องขยันทำเดี๋ยวคอนเทนต์ไม่มี
เหี้ยไม่มีคนดูอยู่ดี
เอ้ยเฮียตัดพอ
ตัดพอ
ดูกูที
เร็วใครดูกูแจก100เอา
โอ้โหไอ้สัตว์ แม่งมากันหมดอะไอ้เหี้ยโอ้ช่วงนี้ไม่มีตังค์
เดี๋ยว
โอ้โห
100 ซับแจกทูมันนี่100นะ
จริงป่ะ
แค่100เดียวเหรอ
ใช่ไม่คุ้มเลยกูไม่ดูแล้วไปดูช่องอื่น
โอ้ยเย้
ร้องไห้ เฮ้ยแต่ครั้งก่อนอะเอ้ยแต่วันก่อนกูเปิดดูคลิปมึงอะแล้วก็มีคลิปคนอื่นเด้งมาได้เป็นคนไทยเป็นผู้หญิงอะคลิปใครไม่รู้อะ
ครับ
คนดูประมาณ 3,000 นะก็เหมือนกับ
ไอ้นาย
ทำไมอะ
ก็เปิดกล้องปะ
ไม่รู้ว่ะจำไม่ได้ว่ะแต่เขาเหมือนกับมันคลิปประมาณ1
อ้าว
เดือน2 เดือนที่แล้วนะ เห็นว่ามันก็ว่ามันก็มีความนิยมอยู่นะ
ไอ้เหี้ยของกูก็เป็นเดือน
ไม่แต่เราไม่ได้แชร์ไงเดี๋ยวแชร์ให้
อ๋อ
กูบอกจะแชร์อะไรที่กูก็ลืมไป
มึงรู้ไหมทำไม มึงรู้ไหมทำไมคนดูเยอะ
ทำไม
ลูกน้องทีชล่าเขาบ้าหี
เดี๋ยว
ยา
นี่คือที่
ก
อันนี้หมายถึงทีชาร่าใช่ไหม
ไม่
เหี้ย นารูโตะกูเริ่มไม่คู่ควรขึ้นเรื่อยๆแล้วไอ้เหี้ย
เมื่อกี้บีบไข่ไม่ตายเฮีย
เฮ้ยบวกนี่บวกแล้ว ทำอะไรลงไปน่ะ
เฮ้ยป้อมกูแตกกูแตก กูแตก
เฮ้ยสลับป้อมก็ได้ยุบเดี๋ยวแตก่
ไม เฮ้ยสละได้เฮียป้อมไอ้ควายไร้ประโยชน์เฮีย
เดี๋ยวหมายถึงป้อมใช่ไหม
ใช่ tower
มึงเนี่ยนะจริงๆเลยนะไอ้เหี้ยนะ
โบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะ
หมายถึงการโจมตี
หมายถึงมุกหมายถึงมุก
อ๋อโอเคโอเค
ไอ้เฮียมึงป่ามึงมาสิวะ
<laughs>
กูยืนจนกูจะตายแล้วเนี่ย โอ้กูตายโอ้กูตายโอ้กูตาย
มันก็บอกไงกูรอมึงตายก่อนกูค่อยเข้า
ไอ้เหี้ยแม่ ไอ้เฮียนี่ลูกน้องธานอสมาไว้สัตว์
วาย ขอโทษนะจ๊ะดารุมะเป็นของกู เขาเรียกว่ากลุ่มธานอสคือ The Black Order ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โอเคนั่นแหละ
ไอ้เฮียนี่ไอ้อิโมนี่มาไอ้สัตว์เฮียเนี่ย
มีวันนี้มามีใครนะ
กูจะรู้ไหม
เมียใครบ้างกูลืมแล้วไอ้ต้องหาไอ้ตาไอ้เหี้ยนานนี่รู้ดี
แฟนตัวยง
แฟน
ฟงตัวแยน
ใช่ใช่
เรียบร้อย
แฟนตัวยงไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะมาฟิวเจอร์ไฟท์เติมไปเท่าไหร่ล่ะไอ้สัตว์ขายบ้านยังได้ไอ้เหี้ย
<laughs>
เพื่อเกมเหี้ยนี่เหี้ยตายอมทุกอย่างไอ้เหี้ยขายบ้าน
มันเกี่ยวเอ๊ะมันเติมนารูโตะด้วยนะ
โอ้ โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยนานนะ
เออใช่ไอ้เหี้ยใช่มันเติมนารูโตะด้วยกูจำได้สุดท้ายไอ้ดีบินเนี่ยฮะ
ไอ้เหี้ยนานนะ เออเหอะเหี้ยอะไรเติม
โอ้ ตอนนี้อย่างตึงเลยเฮียจะ10 นาทีแล้ว
ไม่ตึงเหี้ยเลยกูรู้สึกว่ากูไม่ได้ทำอะไรเลยเกมรอบนี้
ตึงแค่ข้างบนไอ้สัตว์
เดินไปเดิน เดินไปเดินมาไม่มีแควเลย
เจอ OP ไททัน4อ่ะ ได้
ไม่ได้ดูอะดิไม่ได้ฟังด้วย
ช่วยดิช่วย โอ
ดูแค่ซีซั่นแรกซีซั่นเดียว
้
เฮ้ยได้เวลากูเฉิดฉาย ทุกคน
มาเร็ว โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูตาย
ก็เข้าสิวะเฮีย
มึงยิงดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเข้าสิไปไหนกันหมดอ้าว โอ้ยโอ้
ไอ้เชี่ยกลัวอะไรมึงกลัวอะไร
ยเลือดก็ไม่ เลือดก็ไม่ได้น้อยกันทำไมไปไหนหมดอ่ะ
ไอ้เหี้ยป่าเรากลัวไอ้ห่า
โอ้โห ไม่เคยแก๊งล่างอ่ะจริง
แก๊งแบง
เฮ้ย
มึงตาย
ดูดิ
ไม่ตาย
เฮ้ยรอบนี้ไม่อยากแพ้อุตส่าห์เล่นหนูเนี่ย
มันไม่ตาย
ไม่ได้แล้วกูต้องเล่นมาตรการรัดกุมแล้วจนกว่าถึงเลทเกม ได้ในเมื่อมึงเล่นอย่างนี้นะป่านะได้ กูจะฟาร์มจนกูเกิดกูจะไม่ยุ่งกับใครทั้งนั้นรอบนี้
ครับ เชี่ยกูว่ากูเป็นนารูโตะเฉินเจิ้นว่ะ
ดีเดี๋ยว <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อนตอนนี้กูต้องการอย่างเดียวคือ
โอ้โอ้
กูต้องการมาตรการที่เรียกว่าชัยชนะไอ้เหี้ย ตอนนี้กูต้องการ มากๆกูจะไม่ยอม
มาแค่ไหน
รอบนี้ไม่ได้ขาด
เฮ้ยมาวิน
ว่าไงเพื่อน
กูมีสแตนนะเว้ย
สแตนเหรอ
ใช่สแตนมีมือที่มองไม่เห็นนะ
ไอฟี่ขอเข้มๆเลยรอบนี้กูขอละเอามากูไม่ไหวแล้วรอบเนี้ย
ได้เลย
ยิงโอ๊ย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 ้
โอ
โอ๊ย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 โอ๊
ไอ้เหี้ยของใครเป็นของใครไว้สัตว์
ย
ว้า
ลาก่อนทุกคน
โอ้ย ว้า มันด่าแล้วมันด่าแล้ว
โอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะมึง
ไอ้มึงด่ามันดิเหี้ยมันด่าเราขยะแต่มึงก็ทำตัวเป็นขยะ
ทำอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยรอบเนี้ยพูดเลย
โอ้แม่ง
มัวแต่ฟาร์มไม่ทำ
กู ตากากจริงยอม
ไม่มันไม่ยอมแก๊งมันฟาร์มอย่างเดียวดูดิ มึงกลัวโกมึงตกไงทั้งที่โกมึงก็น้อยอยู่แล้วไอ้เหี้ย <laughs> เจอกันดำ
ดูไม่ทันไอ้เหี้ย
<laughs> ควายยิงจนตาย
เดี๋ยวรอบนี้มึงเจอ
เจอพลังไอ้เหี้ยเจ
หัตถ์เทวะกู
อพลัง rocket launcher กูไอ้เหี้ย เนี่ยเรียบร้อยโดนลัดบัฟด้วยโอ้ยเหี้ยป่าจะ
จะว่าหัตถ์เทวะสีม่วงอ่ะ
ไว้ป่า
ใครวะ
ไอ้เหี้ยกูเองสิ
อี โอ้ เฮ้ย โอ้โหสัตว์โอ้ทีม ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยเข้าสิวะมึงไปไหนกัน
กูมาแล้วเพื่อน เฮ้ย ได้ปะ Hello my old friend โยโย่กระดับกีฬายามาโตยยิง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 ต
โอู้ยไม่ตายเว้ย
มอ่ะ เอ้ยได้มาเลยตูมอ่ะเฮ้ยถอยกันเฮ้ยได้นะยิงได้ฟรีอยู่เมอร์ฟรี
มีคนเข้าหลัง
ฟรี โอ้ยโอ้ยต้องถอยต้องถอยอ่ะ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 
ตาย
เฮีย rocket launcher
ตายต่อหน้าเลยเฮียจะเอาตัวบังให้ซะหน่อย โอ้ยเฮ้ยขอบคุณที่บัก ไอ้เหี้ย กูไม่ไหวแล้ว ด่าเหี้ยน่ะ
กูก็บอกเหมือนเดิมไอ้เหี้ย มึงก็ยังแค่ฟาร์ม
เย็ดแม่เลิกสแปม เลิกสแปม
เอาว่า
โอ้โห กูเงียบกูแข็งกูแข็ง
แข็ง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 
ไม่น่าไหววะ
เก่ง เฮ้ยแต่ว่า
ดูทรงแล้วไม่น่าไหววะ
ถ้าเกิด กูชิดอะกูชิดตัวได้กูชนะ
โอ้โหโอ้โอ้ยอชิดยกวางจ้วงเดิน
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าอย่ายิงยิงยิงอ่ะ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 
มันเอาตัวบังอ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อน ก็ต้องมีการบังกันบ้างแหละไอ้เหี้ย นี่แหละ โดนไปเลย เชี่ยทำไมเน็ตกูแดงวะไอ้สัตว์เหี้ยเป็ด โอ้ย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 เจอเห็นไหมเขาด่ากันหมดเลยเจจีนูไปเหี้ยขอบใจมากเพื่อน
นี่กูได้แหละ
เยี่ยม
โอ้โห
เฮือ
เดี๋ยวฮะ
5.5เหี้ยกู
ล่มสลายสัตว์
ลาก่อนทุกคน